อย่าคิดลึกสิคะ
ไม่คิดลึกก็ได้แต่ kiss you kiss you miss you
อ้าวยังมีความต้องการต้องการโดนน้ำมนต์นะต้องพูดให้หลงกลคำนั้นอะไปไหนก็เธอเอาน้ำมาฉันไม่ถึงน้ำใจหัวใจคนที่วายอย่าถาม why why you don't care อยากโดนเอาใจเอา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 ใจ ช่วยใส่ที่ใส่ใจฉันสักหน่อยอยากโดนเอาใจเอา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 ไป ไปจับดูจะรู้ว่าฉันหน่อย อยากโดนเอาใจเอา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 ใจ ช่วยใส่ที่ใส่ใจฉันสักหน่อยอยากโดนเอาใจเอาเอาเอาไป ไปจับดูจะรู้ว่าฉันหน่อยอยากโดนเอาใจ โอ้ยโอ้ย อ่ะอ่ะขอเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณค่ะ มีการจุกหลุดกันด้วยนะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาต
My God
จัดหัวแป๊บนึงได้ไหมคะ
เลิศมากเลยอ่ะ จะเอาคนไหนดีอ่ะ จะเอาคนไหนดีเฮ้ยแต่คนนี้คุ้นๆนะ